สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สภามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่อย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องอย่างเดียวจ้ะหนูสภามาเฮ็ดนึ่งโครงไก่เนาะค่ะพี่น้องนึ่งโครงไก่สไตล์หนูค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันว่ามีอีหยังเนี่ยค่ะส่วนผสมของพริกแกงที่หนูสุโขกใส่หมักกับโครงไก่ค่ะพี่น้องก็มีตะไคร้เนาะค่ะหั่นหยาบๆค่ะกระเทียมสี่ห้ากีบค่ะแล้วก็พริกแห้งค่ะปริมาณของพริกแห้งนี้แล้วแต่เฮาเลยจ้ะพี่น้องมักเอ่อมากมักหน่อยมักเผ็ดจังไดค่ะแล้วหนูก็จะบวกพริกไทยเข้าไปอีกค่ะเพิ่มความแบบร้อนแรงแซ่บๆนะคะพี่น้องส่วนผักที่จะเอาไปหนึ่งห้องก้นนะคะพี่น้องก็จะมีตะไคร้ค่ะใบแมงลักค่ะพี่น้องแล้วก็ใบมะกรูดนะคะแค่นี้ละค่ะแล้วก็โครงไก่ทำความสะอาดล้างแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะว่าจะเฮ็ดจังไดต่อค่ะพี่น้องก่อนอื่นค่ะเอาพริกไทยเม็ดใส่ลงไปค่ะแล้วก็เอาตะไคร้กระเทียมพริกแห้งใส่ลงไปค่ะแล้วก็โขลกทั้งหมดนี้ให้ละเอียดค่ะเอาล่ะค่ะหนูโขลกพอหยาบๆแล้วนะคะพี่น้องก็จะเอาใส่กะละมังนี่ค่ะกะละมังเต็มมากค่ะพี่น้องก็เอาที่ข้าวโขลกใส่ลงไปเลยค่ะนี่จ้ะแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็ผงปรุงรสค่ะแนะนำว่าช่วงที่หมักโครงไก่ค่ะพี่น้องเฮาบ่ต้องใส่ชูรสก็ได้ค่ะเพราะว่าชูรสเอาไว้ใส่ในน้ำจิ้มที่เฮาจะเฮ็ดจิ้มนะคะน้ำจิ้มของหนูก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิพาตำอีกรอบนึงจ้ะเอาละค่ะพร้อมเข้าที่แล้วค่ะพี่น้องเอาโครงไก่ที่เราล้างสะอาดแล้วค่ะใส่ลงไปเลยค่ะนี่จ้ะแล้วก็คลุกเข้าค่ะคลุกเข้าให้เข้ากันดีค่ะพี่น้องผู้ใดมีเวลาเนาะค่ะสมัครพิมพ์ไว้สามสิบนาทีก็ได้จ้ะแต่ว่าพวกหนูบ่มีเวลาค่ะพี่น้องเฮ็ดคือแบบว่าเฮ็ดชั่วโมงเร่งด่วนเฮ็ดแล้วก็สิกินเลยค่ะแล้วก็สิเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้องหนูก็จะเอาไปนึ่งเลยค่ะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะนี่ค่ะรสชาติแล้วก็ความเผ็ดความเค็มความนัวนี่อยู่ที่ตัวเฮาเลยเด้อค่ะมักจังไดก็ปรุงใส่ได้มากกว่านี้ก็ได้ค่ะพี่น้องเอาละจ้ะเดี๋ยวเฮาไปนึ่งกันต่อเลยค่ะเอาละค่ะเฮาตั้งตั้งซึ่งให้ห่อนค่ะพี่น้องก็เอาใบแมงลักค่ะใส่ลงไปเลยแล้วก็ตะไคร้ค่ะใบมะกรูดค่ะใส่ห้องก้นนะคะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยโครงไก่ที่เราหมักไว้ค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆใส่เลี่ยงลงไปค่ะ พยายามอย่าให้มันทับกันหลายเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นโครงไก่มันจะสุกยากค่ะ พยายามเลี่ยงให้เนื้อที่มันกระจายออกไปค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเซตหนึ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนกว่าโครงไก่สิสุกนะคะ ส่วนส่วนมากที่เป็นไก่เป็นพวกโครงไก่นี่ต้องใช้เวลานานเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามันกินแบบสดๆบ่ได้ค่ะเฮาก็นึ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องช่วงที่นึ่งโครงไก่เนี่ยหนูสิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกันจ้า ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพี่น้องของหนูก็จะมีเอ่อพริกสดค่ะแล้วก็กระเทียมแค่นั้นค่ะพี่น้องเพราะว่าพวกหนูบ่มีฮากผักชีเนาะค่ะที่จริงนะถ้ามีฮากผักชีด้วยจ้ะพี่น้องตำไปนำเด้อค่ะถ้าพี่น้องมีจะแซ่บจะหอมค่ะถ้าผู้ใดสมัครความเผ็ดแซ่บขึ้นไปอีกนี่ก็ใส่พริกไทยเม็ดลงไปนำค่ะรับรองว่าแซ่บนะคะพี่น้องแต่ว่าพริกไทยเม็ดหนูหนูใส่ไปในไก่หนึ่งละค่ะก็เลยสิบ่เน้นในเนตีปานใดค่ะ แล้วก็ หนูก็จะใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่งค่ะ เอาละค่ะช้อนชาหนึ่งเฮาโขลกพริกให้ละเอียดค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพอเฮาโขลกละเอียดซ้ำนี้นะคะพี่น้องหนูก็จะเริ่มปรุงค่ะ ใส่น้ำตาลทรายหนูจะใส่น้ำตาลทรายนะคะพี่น้องจะไม่ค่อยเน้นน้ำตาลปี๊บเท่าใดค่ะหนึ่งช้อนโอ้ยเฮียพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย หนึ่งช้อน ตามด้วยชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยน้ำปลาค่ะ หนูจะบ่ได้กะตวงด้วยค่ะพี่น้องหนูจะกะใส่ลงไปเลยค่ะ เอาออกไว้ก่อนค่ะแล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะ มะนาวนี่ถ้าใส่เยอะหนูก็จะใส่เครื่องบีบจังซี่เลยค่ะพี่น้องพอเสร็จเร็วนะคะ นี่ค่ะบีบกดลงไปเลยจ้ะ ค่ะมะนาวน้ำหลายหลายค่ะ สำหรับผู้ใดมักเปรี้ยวก็นี่นะคะพี่น้องเพิ่มได้อีกด้วยค่ะตามรสชาติตามปากเจ้าของเลยค่ะมักแบบใดใส่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ชิมรสเบิ่งค่ะพี่น้อง ชิมรสแบบรสของหนูเด้อจ้าจะเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ พี่น้องนี่แหละค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ไว้จิ้มนึ่งโครงไก่นะคะ พี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วละจ้า พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารง่ายๆค่ะ พี่น้องราคาถูกเราสามารถจับต้องได้ค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ สิ่งแรกหนูสิให้เบิ่งค่ะ พี่น้องคือน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ สูตรหนูสไตล์หนูเลยนะคะ พี่น้องรสชาติก็จะเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ น้ำจิ้มที่กินกับพวกไก่นะคะหนึ่งไก่บ้านหรือว่าหนึ่งโครงไก่ค่ะต้องให้เน้นเปรี้ยวเลยนะคะ พี่น้องมันจะตัดความเลี่ยนของไก่ได้ค่ะ นี่ค่ะถ้ามีผักชีโรยลงไปสิหอมแซ่บกว่านี้ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ พี่น้องโครงไก่ค่ะโครงไก่แท้ๆเลยค่ะ ในถาดนี้คือสองโครงนะคะ พี่น้องหนึ่งฮ้อนๆใหม่ๆค่ะ พี่น้องใส่ผักอีตูห้องก้นนะคะตะไคร้ใบมะกรูด วิธีการหมักกะใส่ตะไคร้หอมแดงค่ะ เอ้ยกระเทียมค่ะ แล้วก็พริกแห้งโขลกลงไปบวกกับพริกไทยค่ะ พี่น้องน้ำซุปรสชาตินี่ค่ะ พี่น้องเราสามารถซดได้ค่ะ นี่ค่ะซดกินได้เลยค่ะ เอาไปตองห้องล่างซึ่งเนาะค่ะพี่น้องน้ำค่อยสิบ่ออกนี่ค่ะ กินกับข้าวเหนียวเนาะคะพี่น้องแค่เป็นกับแกล้มก็ได้ด้วยจ้าพี่น้องสำหรับผู้ใดคอแอลกอฮอล์นะคะหรือว่าผู้ใดสิกินเป็นกับข้าวก็ได้คือพวกหนูนี่ค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าค่ะ พี่น้อง นี่ละจะเป็นเมนูง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูเนาะค่ะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอค่ะ พี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทั้งเพื่อนทั้งแฟนเพจหรือว่า YouTube ทุกผู้ทุกคนนะคะ พี่น้องที่เขามารับชมค่ะ บ้านหลังนี้ว่ามีหยังค่ะเฮ็ดกับข้าวด้วยค่ะ พี่น้องกับข้าวนี่เฮ็ดกินเจ้าของค่ะ อาจจะบ่ได้แบบเป๊ะเวอร์คือร้านอาหารหรือว่ามืออาชีพนะคะนี่คือเฮ็ดสไตล์หนูค่ะ พี่น้องเฮ็ดแบบ ที่เฮาคิดค้นขึ้นมาอยากใส่อีหยังก็ใส่จังซี่นะคะ พี่น้องบ่ได้มีหลักสูตรตายโตเนาะค่ะสำหรับเพื่อนๆคนใดเบิ่งอยากเฮ็ดตามเฮ็ดได้ค่ะ เพราะว่า ทุกเมนูที่หนูเฮ็ดลงให้เบิ่งบ่ว่าทางแฟนเพจหรือว่าทาง YouTube ค่ะ คือผ่านการชิมโดยปากของหนูคือกินได้เบิดซุอย่างค่ะ พี่น้องค่ะเนาะค่ะพี่น้องแซ่บๆง่ายๆบ้านๆคือกันค่ะ พี่น้องเอาละค่ะ พี่น้องมาค่ะที่นี่มากินข้าวด้วยกันค่ะหนึ่งโครงไก่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า